เออ นี่ใบข้าว รู้จัก Coliving Space ไหม
คะอะไรนะคะ
Coliving Space น่ะ เป็นบ้านที่พี่กำลังจะพาใบข้าวไปอยู่ไง
เออมันเหมือนกับเป็นการแชร์ค่าเช่าบ้านเหมือนเด็กมหาลัยทำกันน่ะเหรอคะ
ก็คล้ายๆกันนะ แต่ว่าก็ไม่เหมือนซะทีเดียว คือบ้านที่เราอยู่เนี่ยจะแชร์ทั้งความสุขความทุกข์มันเป็นคอนเซปต์เล็กๆน้อยๆอ่ะที่ทำให้เราอยู่ด้วยกันได้
เราทุกคนล้วนเป็นคนบาป ที่ต้องการความรักของพระเจ้า
ก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ ทางช่องทางนี้ค่ะ